785 0252
Welcome to 90.25 MHz.
พ่อเหนื่อยเพียงไหนใครๆก็เห็น เพราะพ่อนั้นเป็นพ่อหลวงของปวงประชา พ่อทำทุกอย่างเพื่อลูกทั่วทั้งภาราพ่อทรงเป็นองค์เทวาเสด็จมาบนพื้นแผ่นดิน พ่ออยู่เหนือกล้าวปวงชนชาวไทย ไม่ว่าที่ไหนพ่อไปช่วยเหลือทุกถิ่น พ่อทำอย่างนี้พ่อทำจนเป็นอาจิน ชาวไทยทั่วทั้งธานิน อยู่ดีกินดีทั่วไทย พ่อดันด้นไป ที่ไหนพ่อไม่เคยหวั่น กลางคืนกลางวันพ่อไม่เคยหวั่นสิ่งใด พ่อไปทุกที่เพื่อให้ลูกนี้สบาย ถึงเหนื่อยพระวรกาย พ่อไม่รู้สึกย่อท้อ ลูกขอสัญญา จะตั้งหน้าทำความดี ชั่วชีวิตนี้ จะไม่ทำเรื่องเลวร้าย จะเป็นคนดี สมดังที่พ่อหวังไว้ ลูกขออวยชัยขอพระองค์ทรงพระ เจริญ ลูกขอสัญญาจะตั้งหน้าทำความดี ชั่วชีวิตนี้ จะไม่ทำเรื่องเลวร้าย จะเป็นคนดีสมดังที่พ่อหวังไว้ ลูกขออวยชัยขอพระองค์ทรงพระ เจริญ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการเพลงดังยามเย็นทางคลื่น 90.25 เมกะเฮิรตซ์วิทยุเพื่อมวลชนจังหวัดสงขลาสื่อสร้างสรรค์ทางความรู้สู่สังคมไทย 18:35 น.ดีเจหลวงวิทย์วิทยาชูแก้วรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะครับเจอกับคุณผู้ฟังนะครับช้าไปนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากรายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับใช้เวลาไปถึง 25 นาทีสำหรับวันนี้นะครับ แต่ยังคงอยู่กับคุณผู้ฟังได้อีก1ชั่วโมงเศษๆนะครับกับ ผลงานเพลงแนวลูกทุ่งและก็บทเพลงเพื่อชีวิตนะครับ2แนวเพลงที่ท่านผู้ฟังสามารถร่วมส่งผลงานเพลงกันได้ทั้ง2ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง 074257279 และก็อีกหนึ่งช่องทางสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังกันอยู่ทางเว็บไซต์นะครับไม่ว่าจะเป็นด้วย ระบบโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับส่งผลงานเพลงครับผ่านมาได้ทางหน้าเว็บไซต์นะครับที่ไหนที่มีสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเราสื่อถึงกันได้ทั่วโลกนะครับภาพคมชัดนะครับเสียงชัดเจนนะครับทาง www.lightfm9025.com โดยมีผู้ใหญ่ใจดีอย่างนมไทยเดนมาร์กนะครับ นมไทยแท้ๆเจ้าวัวแดงห้างหุ้นส่วนจำกัด PCP วิศวกรรมและบริการร้านโอเคประดับยนต์โรงเรียนสหศาสตร์วิทยาคารและก็ บริษัท AN PSN อนันตไพศาลจำกัดนะครับนี่คือผู้สนับสนุนสถานีที่ร่วมดูแลรายการเพลงดังยามเย็นนะครับต้องการสนับสนุน รายการเพลงดังยามเย็นหรือว่ารายการอื่นๆนะครับติดต่อโดยตรงได้กับดีเจทาง 074257279 นะครับถ้าต้องการลงสปอตต้นชั่วโมงติดต่อ ผู้จัดการสถานีนะครับกับน้องนัตตี้ 0887850252 นะครับ 85 0252 นะครับ ทักทายกันก่อนสักหนึ่งผลงานเพลง ฟังผลงานเพลงของน้องแหววกาหลงพงพนานะครับสังคมก้มหน้า ขอบคุณหลายๆข้อความนะครับที่ส่งกันมาทางหน้าเว็บไซต์เริ่มจากสาวอัมพวานะครับบ่าวซอยเก้าคนกาหลงสุราม118และก็คนนคร 074257279 รอสายคุณผู้ฟังโทรมานะครับ
เป็นคนรุ่นใหม่อยู่ในยุคไอที ยุคนี้ 4G 5G กำลังตามมา ที่คนทั่วไป ให้ชื่อสังคมก้มหน้า นั่งห่างกันไม่ถึงว่าก้มหน้าคุยกับคนไกล นั่งจิ้มมือถือ ไม่สนกับคนนั่งข้างหัวเราะไปพรางไม่รู้ปลายทางเป็นใคร คุยได้คุยดีทั้งที่ปลายทางอยู่ไกล ไม่ว่าเรื่องไหน นั่งคุยกันได้ทั้งวัน สังคมเปลี่ยนไปยุคสมัยก็เปลี่ยนแปลงคนใกล้เริ่มหวาดระแวงคิดจะแยกทางกัน ครอบครัวแตกร้าวเริ่มขาดถึงความสัมพันธ์ส่วนคนที่อยู่ไกลนั้นความสัมพันธ์นับวันมันคง ก่อนจิ้มมือถือควรไตร่ตรองดูให้ดีว่าเทคโน โลยี ทำให้คนลุ่มลง สังคมก้มหน้า นำพาเราเดินไม่ตรง อย่ามัวเพลินลงไอทีจนมีปัญหา สังคมเปลี่ยนไป ยุคสมัยก็เปลี่ยนแปลงคนใกล้เริ่มหวาดระแวงคิดจะแยกทางกัน ครอบครัวแตกร้ วเริ่มขาดถึงความสัมพันธ์ส่วนคนที่อยู่ไกลนั้นความสัมพันธ์นับวันมันคง ก่อนจิ้มมือถือควรไตร่ตรองดูให้ดีว่าเทคโน โลยี ทำให้คนลุ่มหลง สังคมก้มหน้า นำพาเราเดินไม่ตรง อย่ามัวเพลินหลงไอที่จะมีปัญหา
ผ่านกันไปนะครับหนึ่งผลงานเพลงหยิบผลงานเพลงของน้องแหววกาหลงพงพนามาทักทายคุณผู้ฟังกันนะครับในช่วงแรกของรายการนะครับมีเวลาน้อยเพราะฉะนั้นนะครับก็มาที่ผู้สนับสนุนรายการกันบ้างนะครับทักทายกันก่อนมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูก
ครับคุณยาย
เดินตามรอยพ่อลูก
เดินตามรอยพอ
ของไม่อะลูก
ครับผม
อย่าไว้ก็เพียงโน่กันเดี๋ยวอวยพรจะอวยพรต่างๆตาชอบจังแบบว่างเลยขึ้น
อ๋อ <laughs> มีคนขอแล้วยายหน้าเว็บไซต์เดี๋ยวได้ฟังครับ
จ้าจ้าชอบแล้วแต่ขึ้นตึกจบเลยว่า อวยพรต่างๆตา
ครับผม
จ้าเอาถูกเที่ยงถูกได้เหมือนเดิมนะลูกนะ
ครับผม
จ้าสวัสดีจ้าลูก
สวัสดีครับยาย นะครับขอบคุณนะครับคุณยายที่ถูกอกถูกใจนะครับ นักร้องไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้แจ้งเกิดหรือเปล่านะครับแต่เขาพยายามมาเกือบ20 ปีนะครับอยู่ในวงการมาประมาณ20 ปีนะครับตั้งแต่หัดเล่นลิเกนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับก่อนที่จะหยุดไปนะครับก็อยู่ในสังกัดของ ศิริพรอำไพพงศ์นะครับหลังจากนั้นชีวิตก็แปรเปลี่ยนผันเปลี่ยนนะครับได้มาอยู่ที่ควนกาหลงนะครับหลวงวิทย์ได้มีโอกาสเจอแล้วก็พามาเพื่อทำเพลงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่ามาบาง
นี่บัญชมอเลยครับ
ไปไหนมา
นี่มอที่นี่รัตเวนเดธุระอยู่แถวโน้นแถวนี้แล้วธรรมดาเลย
ถึงวันนี้ไม่เข้าเว้นเหรอ
เงินมาเลยมาอยู่ที่เดิมเลยแต่ก็เวลาเดิม
อ๋อ
แล้วมันได้ไปไหนแล้วแต่ว่าได้มารบกับยุ่งได้ยุ่งจังเสียได้
ใบ
โบยจัด
ใบก้อนละบางใบก้อน
นี่ก็ย่อเลย
อ๋อกอย่อมันไกลแรงกันยานี่
นั่นแหละอร่อย
ครับกอย่อกันยานี่มันเพิ่งกุมภาอยู่เลย
นั่นแหละอร่อยจัดนายดูจะได้ ทรมานได้โมได้
ม
แล้ววันนี้โมจะขอเพลงนะ
เดี๋ยวโมแนะนำให้ จุดยากันยุ่งให้หลอบเลยถึงโมหนังตรงกลาง
นะจะไม่ออกเหล่าและควันนั่น โดยโมไม่ชอบควันน่ะมันบือโชว์เหมือนหัวนั่น
อายุแก่ๆโรงพยาบาลตรงนั้นไม่ปลือกล้านก้าวไปก็ได้
ไม่ปลื้อเลยอย่าไปดีหว่าเลยโมนั่น ให้เพื่อนก็ได้โมเป็นคนดูแลดีหว่า
ได้เอาโมก็เปล่งเลย
ถ้าโมปลื้อลงก็คนเลยเรียบร้อยเลยนั่น
ครับบังก็เปล่งเลยบัง
วันนี้โมจะขอเพลง กดรกหันบุญ
โกจอกงานบุญ
ของเอกชัยนะ
ได้ครับ
ครับมอไม่ตุกเสียงตุกสายมอไม่คุณเมนักคนมากี้ด้วย
ได้ครับ
เลิกกันตุกเสียงตุกสายที่ควังอยู่นะครับ
ครับผม
เลิกกันให้ลูกศิษย์คนรูปรถนั่งตรงนั้นด้วย
อร่อยทุกใจครับ
ครับสวัสดีครับ
วัดดีครับ เอาละครับสนุกสนานกันนะครับในหนังคลองแหนะครับแล้วแต่ว่าพี่ท่านนะครับจะมาในแนวไหนนะครับก็ร่วมสนุกสนานกันได้ต้องฝากนมไทยเดนมาร์กด้วยแล้วกัน นี่นะครับใครโทรมาช่วยขายนมหลวงวิทย์หน่อยนะครับหลวงวิทย์กำลังจะขายนมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหลวงวิทย์
ครับ
ขอฟังเพลงข้าวใหม่ปลามัน
ข้าวใหม่ปลามัน
ค่ะมอบให้สายมาตะกี้ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็มอบให้พี่ใจเสียงโล
ครับ
แล้วก็ทุกเสียงทุกสาย
ได้ครับ
พี่เสียงให้กับหลวงวิทย์นะคะ
ได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สาวกอทากนะครับ เดี๋ยวอ่านทาง หน้าเว็บไซต์หน่อยนะครับเริ่มกันจาก สาวอัมพวานะครับวันนี้จองคิวแรกอีกแล้วแล้วแต่วาสนาของลุงเพชรแหลมสิงห์ตามด้วยบ่าวซอยเก้าคนกาหลงส่งแอวเรียนรามของสอนเทพสอนทองนะครับสุราม118ผลงานเพลงยาใจยามของน้องอู๊ดนะครับคนนครนี่หายไปหลายวันคนนครวันนี้มาอวยพรทั้งน้ำตาเดี๋ยวให้คุณยายได้ฟังไปด้วยพร้อมกันเลยนะครับขอบคุณนะครับคนนครที่ยังไงก็ ขอแถวนครศรีธรรมราชบ้างก็ได้นะครับหลวงวิทย์ยังไม่ได้ไปแจกแผ่นนะครับแต่ว่าทาง YouTube น่าจะเปิดได้คำดีๆที่อยากบอกเบียวรวุฒิมอบเพลงนี้ให้แฟนรายการทุกท่านพิเศษคนที่กำลังมีความรักและพี่หลวงวิทย์ขอบคุณค่ะน้องต้นอ้อนะครับเอาขอบคุณมากเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอเพลงโป
เพลงอะไรนะ
เพลงโป ของใบเตย
เพลงโป๊เพลงโป๊นี่หลวงวิทย์ไม่เปิด
เอา
เอาเพลงเอินนะ
เพลงเร็วๆไม่เปิดใช่ไหม
อะไร ครับอะไรเออะเออะก็โป๊ ปนันไม่เปิดกับสกัดดาวยัวก็ไม่เปิดกับ หลอกออกก็ไม่เปิดกับ เอาตีไม่ออกแนวนั้นได้ไหม
เอาผู้หญิงหลันลาได้ไหม
ถ้าผู้หญิงหลั่นล้านปอกว้างได้ก้องยิ่งลี่ไหม
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอไว้
จากไหนครับ
ค่ะ
จากไหนนี้
น้องพุทธเกตเป็ด
เอาน้องพูด
เอามาไว้ทุกเสียงทุกสายให้พี่หลวงวิทย์ด้วย
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับน้องพุทธวันนี้ท่านแน่นอนครับน้อง
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับขออภัยนะครับเพราะบางเพลง หลวงวิทย์ไม่เปิดจริงๆนะครับหลวงวิทย์อยากเปิดเพลงที่ฟังแล้วมันดีอะนะไม่ใช่เอาสนุกเอามันอย่างเดียวนะครับ แต่งชุดเต้นกันบนเวทีไม่รู้ว่าใครหางเครื่องไม่รู้ว่าใครนักร้องนะครับถ้าเต้นไม่รู้ว่าเต้นอยู่ในบาร์หรือว่าเต้นอยู่หน้าเวทีนะครับลูกๆหลานๆเราดูอยู่บางครั้งนะครับก็อยากให้ ศิลปินนะครับหรือว่าคนที่ทำเพลงอะเนาะ คนที่ทำเพลงหรือว่าเจ้าของค่ายต่างๆเนี่ยนะครับอย่าเห็นแก่ธุรกิจนะครับเห็นแก่ คุณธรรมจริยธรรมบ้างนะครับหลวงวิทย์ดูค่ายใหญ่ๆเขาทำเดี๋ยวนี้นะครับ รับไม่ค่อยได้คุณผู้ชมครับพูดตรงๆเลยว่ารับไม่ค่อยได้ นะครับชุดนักร้องโป๊กว่าชุดหางเครื่องสมัยก่อนพุ่มพวงดวงจันทร์เอ่ยใครต่อใครเอ่ยนะครับที่ก็แต่งชุดกันสวยๆเราดูสมัยนั้นว่าหางเครื่องก็โป๊นะครับนี่หลวงวิทย์ยังเอ๊ะหางเครื่องทำไมโป๊มาดูนักร้องเดี๋ยวนี้โป๊กว่าหางเครื่องอีกนะครับเพราะฉะนั้น อะไรที่รับไม่ได้ก็จะบอกคุณผู้ฟังรับไม่ได้แล้วต้องขอไปด้วยที่ไม่เปิดเพลงนะครับแต่ถ้าเพลงเพราะๆเพลงหวานๆนะครับไม่ว่าใบเตยไม่ว่าหญิงลีไม่ว่าจ๊ะหรือว่าใครๆนะครับที่เพลงเพราะๆหวานๆเพลงเรียบร้อยเรียบร้อย ก็เปิดนะครับไม่ได้ บอยคอตไม่ได้แบนจะทุกเพลงนะครับฝากกันไว้ขอบคุณนมไทยเดนมาร์กนะครับนมไทยแท้ๆตราวัวแดงนะครับ นมที่ ผ่านการผลิตนะครับโดยการควบคุมดูแลขององค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะครับมีอายุมากว่า50 ปีนะครับเจ้าของสโลแกนที่ว่านมจากเต้าเราจึงมีฟาร์มนะครับมีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนมสดแท้ 100% ไม่ผสมนมผงนมไขมันต่ำนมสดพาสเจอไรส์นมสดพร้อมดื่มนม UHT Slim นะครับนมรสจืดไม่ผสมนมผงนมเปรี้ยวในรูปแบบของนมกล่อง UHT นมพร่องมันเนยและก็โยเกิร์ตพร้อมดื่มนะครับหาซื้อกันได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับตามร้านสะดวกซื้อไปถึงห้างสรรพสินค้านะครับมีแน่นอนกับนมไทยเดนมาร์กอีกสักสายจะได้ฟังผลงานเพลงกันต่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลวงวิทย์ครับไม่ได้ยินครับ
เชิญครับเชิญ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 เอาเลยครับ
หลวงวิทย์ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอฟังเพลงอยู่กับความผิดหวังมีไหมครับ
อยู่กับความผิดหวังของพี่เป้ามีครับ
ของพี่เป้าใช่ไหมครับมีใช่ไหมครับ
ครับผม เดี๋ยวหาจนได้ครับ
มีไหมครับมีไหมครับ หายได้ใช่ไหมครับนั่นแหละ
ครับผม จะพยายาม
ขอมาไว้กับ ฮะ
<laughs> จะพยายาม
ครับจะพยายามเต็มที่
ครับผม
เพื่อให้เจอพี่เป้าใช่ไหมครับ
ได้ไม่ให้เจอเพลง
อันนี้พี่เป้าเจอไม่ได้แล้วครับ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็มอบให้กับ ดีเจหลงวิทย์นะครับ
ได้ครับ
แล้วก็ให้น้อง กล้วยหอมด้วย
ครับผมน้อง
แล้วก็ดีเจนัตตี้ด้วย
ได้ครับ
ให้น้องโอมด้วย
น้องโอมด้วยครับ
แล้วก็ให้น้องเล็ก ภูเก็ตด้วย
ได้ครับ
แม่นีพ่อพร้อมพ่อดมด้วยครับ
ครับ ครับผม
และพี่สาวอุดรด้วยน้องปูด้วยแล้วก็ ทุกคนที่โทรมาในคลื่นนี้มอบให้หมดที่ไม่ได้เอ่ยนามครับ
ครับผม
ครับแค่นี้แล้วครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณหนุ่มหัวใจพิการนะครับ
สวัสดีครับ
ผลงานเพลงเก่านะครับของรุ่งเพชรแหลมสิงห์ที่สาวอัมพวาแนะนำกันมาทางหน้าเว็บไซต์
พี่บอกแล้วว่าแล้วแต่วาสนา สุดแต่โชคชะตา จะเข็นจะฆ่าหรือว่าจะส่ง ได้มาพบน้องก็วาสนาแล้วโฉมยง ถ้าวาสนาของพี่ไม่ส่งพี่เองก็คงจะสิ้นหวัง พี่บอกรักก็เพราะพี่รัก จะหลงพี่หักใจไม่ลงสิ้นวาสนา น้ำตาจึงหลั่ง สงสารเถิดน้องอย่าให้พี่มองเพราะน้องชัง อยากมีแฟนเป็นฟ้าเป็นฟังจะจนก็ช่างขอให้มีคู่ น้องนั้นมีวาสนาจึงมีเสน่ห์ถึงใส่เพชรทองของเก๋ รับรองว่าเทคนมองไม่รู้ แต่วาสนาของพี่มันสั้นจุดจูคนเขาไม่อยากเลี้ยวดูเหมือนต้มปลาทูค้างคืนแท้แท้ พี่บอกแล้วว่าแล้วแต่วาสนา จึงต้องเสียน้ำตาเจ็บใจนักหนานอนดินนอนแผ่ เห็นหน้าพี่แล้วเจ้าทำเหมือนดัง เห็นตุ๊กแกเพราะวาสนาของพี่มันแย่เหมือนดังตาแก่ขอทาน น้องนั้นมีวาสนาจึงมีเสน่ห์ถึงใส่เพชรทองของเก๋ รับรองว่าเท คนมองไม่รู้ แต่วาสนาของพี่มันสั้นจุดจูคนเขาไม่อยากเลี้ยวดูเหมือนต้มปลาทูค้างคืนแท้แท้ พี่บอกแล้วว่าแล้วแต่วาสนา จึงต้องเสียน้ำตาเจ็บใจนักหนานอนดินนอนแผ่ เห็นหน้าพี่แล้วเจ้าทำเหมือนดัง เห็นตุ๊กแก เพราะวาสนาของพี่มันแย่เหมือนดังตาแก่ขอทาน
ในความเพลงเก่าๆก็สบายใจดีเหมือนกันนะครับก็ เป็นบทเพลงที่เป็นบทเพลงลูกทุ่งแท้ๆเลยนะครับนี่คือเนื้อแท้ของบทเพลงลูกทุ่งนะครับ ฟังแล้วจินตนาการได้นะครับมองเห็นภาพนะครับกับเรื่องราวนะครับที่ถูกบอกเล่ามาเป็นเพลงนะครับอยู่กับห้างหุ้นส่วนจำกัด PCP วิศวกรรมและบริการนะครับที่นี่บริการทั้งขายทั้งให้เช่าไม่ว่าจะเป็นเหล็กแบบนะครับนั่งร้านอุปกรณ์เครื่องมือช่างอุปกรณ์ก่อสร้างมีทุกชนิดครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดคอนกรีตเครื่องสกัดคอนกรีตนะครับเครื่องขัดพื้นคอนกรีตเครื่องขัดไม้ปาเก้เครื่องตัดเหล็กนะครับ รวมไปถึงตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่ใช้ทำสำนักงานทำโกดังเก็บสินค้านะครับจะเอาไปทำที่พักที่อาศัยก็ได้นะครับมีตู้สุขาเคลื่อนที่ไว้บริการด้วยนะครับมีงานมีการหรือว่ามีไซต์งานอยู่ นอกๆนะครับไม่สามารถที่จะสร้างห้องสุขาได้ก็ใช้ห้องสุขาเคลื่อนที่นะครับมีไว้บริการนะครับส่งให้ใกล้หรือไกลไม่จำกัดนะครับคุณผู้ฟังอยู่ที่ไหน จะเป็นลูกค้าทั่วไปลูกค้าโครงการนะครับเราก็ส่งให้ทั้งหมดนะครับเงินค้ำประกันน้อยค่าเช่าถูกมากนะครับประหยัดเงินค่าก่อสร้างประหยัดเงินงบประมาณได้อย่างแน่นอนนะครับโทรไปปรึกษากันได้ที่ 0743334000 0743333191 นะครับหรือจะไปกันเองก็อยู่ตรงแยกไฟแดงบ้านควนหินถนนหาดใหญ่สงขลาสายเก่านะครับอยู่ตรงไฟแดงเลยนะครับ บริการให้คำปรึกษาในการคิดจำนวนแบบและก็อุปกรณ์ก่อสร้างฟรีนะครับนี่จะได้ไม่บานปลายนะครับถ้าขาดก็จะเสียเวลาถ้าเกินนะครับเราเช่าไปเกินซื้อไปเกินก็จะเปลืองงบประมาณนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นกันอยู่นะครับใครไปเช่านะครับหรือว่าซื้อตั้งแต่500 บาทขึ้นไปรับของกำนันฟรีนะครับลูกค้าคลื่น 90.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับบริการ ราคาพิเศษนะครับขอบคุณครับโกต่อหนุ่มหล่อขั้นเทพจาก3กองภูเก็ตนะครับฟังรายการอยู่นะครับขอแจมเพลงด้วยครับต่อไปจะฟังคลื่นนี้ทุกวันถ้ามีเวลาขอบคุณมากนะครับโกต่อที่ติดตามรับฟังคลื่น 90.25 เมกะเฮิรตซ์ของเรานะครับขอบคุณน้องเล็กด้วยนะครับที่แนะนำลูกค้ามาให้หลวงวิทย์และก็คลื่น 90.25 เยอะแยะมากมายนะครับขอบคุณที่ ส่งสิ่งดีๆมาให้ กันตลอดเวลานะครับ เอาละครับไปกันกับผลงานเพลงที่คุณยายแนะนำกันเข้ามานะครับ ชื่อเพลง ถ้าตามรอยพ่อของคาราบาวนะครับคุณยายครับของไม้พิลมพรชื่อเพลงว่าเดินตามพ่อครับ ทิ้งท้าย ช่วงแรกของรายการด้วยเพลงดีๆเพลงนี้ก็แล้วกันคุณผู้ฟังครับ พักสักครู่เจอกันช่วงที่2นะครับหลังจากจบผลงานเพลงนี้ฟังสิ่งดีๆจากทางสถานีกันก่อนครับ
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่หลั่งรินไหล กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำฝ่าแดดฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกทุกคน สายตามุ่งมั่นไม่หวั่นไม่ไหว สองเท้าพ่อก้าวฝ่าไปทุกภัยพ่อพร้อมผจญ ดังตะวัน สีทองเบื้องบน ส่องทั่วแห่งหนเพื่อทุกคนตลอดเวลา พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อยิ่งใหญ่เป็นหนึ่งในใจเรื่อยมา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ ถึงแม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสารสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะเดินตามรอยเท้าของพ่อต่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน จะไม่ทำให้พ่อผิดหวัง พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อยิ่งใหญ่เป็นหนึ่งในใจเรื่อยมา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ ถึงแม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสารสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะเดินตามรอยเท้าของพ่อต่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน จะไม่ทำให้พ่อ ผิดหวัง
คุณกำลังฟังสถานี